นักชกไฟแดง ซามูไรแก่นนรสิงห์มวยไทย นักชกไฟแดงขวัญใจของพี่น้องชาวอำเภอส่องดาว ท่ากาบินวอศิลา
ครับรองนะอดีตรองนายกและก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกด้วยนะครับเชิญ กาดมวยลูกเออ
โอ้ต่อไปเป็นรอนะ แบงค์ชาติเพชรบุรพาแบงค์ชาติเพชรบุรพา
เตรียมครับ
เตรียมยอดมาที่ผมเลยนะครับเตรียมยอดมาที่ผมเลย ส่วนทั้งมวยขึ้นบนเวทีครับ อ่ะคู่นี้ ตกลงกันสามยกนะเซียนมวยแฟนมวย อย่าเข้าใจผิดนะครับ แดงสามยกน้ำเงินสามยกนะครับโอเคโอเค
ครับ
เอาเอาไปให้พ่อวิ่งบอก
ไปซื้อลูกชิ้นให้แน่เพื่อนว่านั่น เบาหวานที่ขึ้นแล้ว
<laughs>
เอา ยกคู่นี้นะครับสามยกนะครับเอาซามูไรหรือจะเป็นไอ้ท่ากาบินนะครับ ดูที่นวมนะครับท่านผู้ชม ซามูไรแก่นนสิงห์มวยไทยท่ากาบินวอศิลาอาจโอ้โห
โอ
หมัดข้องไอ้นั่นนะครับท่ากาบินวอศิลาอาจ
โอ้โห จิ้ม มันจิ้มหมัดเลย เฮ้ยโอ้โห
โอ้
เก่งก็เก่งก็ดิ
ดูจังหวะ
เฮ้ย
โอ้วันนี้ ทีมงานกองเชียร์จากท่าศิลาเนี่ยมาเพียบเลยนะครับ
โอ้
เดินเกมเปิดเกมเดินนะครับท่ากาบิน
อนาคตอนาคตดีนะอะไรดี
ครับผมแต่ห่างเวทีไปนานนะครับไม่ได้เคลื่อนไหว ซามูไรขวาสับล่างมาทีหนึ่งท่ากาบินยกเข้าไปดูจังหวะนี้โอ้ ปักศอกมาเหมือนกัน กรรมการคงศักดิ์จะเหลือแสงแยก ดูจังหวะของซามูไร ออกหมัดขวาตรงท่ากระบินวางแข้งขวาซามูไรโขนมาแล้วตีรองรัดใน ซามูไรเน็บเข่าขวามาทีหนึ่ง จับมือสั่งชก ทีมงานพี่เลี้ยงนะครับฝ่ายน้ำเงินลงเวทีด้วย ดูจังหวะของซามูไร
โอ้ หมัด
โอ้โห
หมัดหมัดของท่ากาบิน
โอ้ หมัดกระแทกเลยนะครับท่ากาบิน
โอ้โห
โอ้โหไม่ดีคนละอย่างครับผมดูคู่นี้
โอ้ ย โอ้ย
โอ้โหยกนี้ยกแรกแค่นั้นนะครับ เอา
เลย
โยกเข้าไป ซามูไรว่าไงคล้องมาแล้วเด็บเข่าขวาตีเข่าขวาตีขวาโอ้ย ชุดนี้ของซามูไรแก่นนรสิงห์มวยไทย สามยกยกนี้เป็นยกแรก ดูจังหวะนี้ โอ้
โอ้หมัด
ขวาตัดล่างดูหมัดของตีดูทวงหมัดหนึ่งสองไม่ทีสกัดแล้วแต่โอ้
โอ้ โอ้ หมัดของท่ากาบิน
มีดีทันทีหลายอย่าง ดูจังหวะนี้ ซามูไรตีซ้ายมาทีหนึ่ง ท่ากาบินว่าไงขวาแล้วโดนซามูไรจับท่ากาบินโต้ ลัดแล้วจะตีดูจังหวะบิดของซามูไรเนบเข่าซ้ายดูตีซ้ายมา ซ้ายมาทีหนึ่งโหนขวาตีเนบเข่าขวามาจังหวะนี้ หมดยกที่หนึ่ง
หนึ่งยก
ขอบคุณนะครับของเราก๊อปปี้นะครับถ่ายเอกสารโปรแกรมมวยนี่ให้ฟรีเลย
ครับผมคู่ของแบงค์ชาติบุรพา
โดยเสี่ยเป้าวุฒิพงษ์เจริญพลอยนะครับก็สนับสนุนการจัดการแข่งขันของเราในครั้งนี้
ยกที่สองครับยกที่สอง
ยกนี้ยกสอง สามยกแต่มีราคาถึง แปดพัน บาท ชัยชนะจะตกไปอยู่ที่ udonthani หรือจะมาอยู่ที่ตำบลท่าศิลา ดูจังหวะตีได้โอ้โห จังหวะนี้ของทางฝั่งซามูไรแก่นนรสิงห์มวยไทย ตากาบินว่าไงวนๆออกมาแล้วจะไล่ แทกหมัดขวาแต่ดูการจับได้ซามูไรเน็บมาได้ทีหนึ่ง กรรมการคงคาเกียรติหนองหลวงกับมือสั่งชก ตากาบินวางขวาวืด ซามูไรจะเปิดเกมเดิน วางลูกนี้ก็ยังคงวืดสำหรับท่ากาบิน ตัดกลับมาแล้วจะไล่คล้องมาลูกนี้ดูจังหวะของท่ากาบินติดมาโอ้เอาจะเป็นฝ่ายไล่บวกหมัดหนึ่งสองเรียนนี้โอ้ ล้มด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับแฟนมวยครับ นี่ถ้าไม่รู้เวทีนานนี่โอ้ ตาจะมาดูจังหวะมุดของซามูไรดูจังหวะนี้จะตีได้ไหมโอ้โห ดูจังหวะนี้ ทีมงานบุญถึงแก่นสิงห์มวยนี่สั่งให้เดินเลย ตัดกลับมาแล้วจะไล่หมดยกที่สองแฟนมวยครับกรุณานะครับ
ครับสองยกครับเหลือยกเดียวนะเหลือยกเดียว
เรียนเชิญครับท่านนายกหอมธนพรประชาดัน โอ้โหเราเห็นนะครับนี่นะครับซุปเปอร์สตาร์อนาคตโลกมวยหญิงแน่นอนสำหรับเรมินะแก่นนรสิงห์
ยกที่สามยกสุดท้ายครับ ดูสมุไรดูท่าการบินครับ สู้นะท่าการบินลายนี้ อนาคตดีทั้งสองฝ่ายครับ
เสียดายหน่อยหนึ่งพอ รู้เวทีไปนานนะครับ ยังพอไม่ได้นะครับคู่นี้อย่าตัดสินใจเองนะครับต้องดูนะครับ กรรมการคงคาเกียรติหนองหลวงเร่งแล้วท่ากระบินเดินเอาละครับเดินแล้วจังหวะเข้าจับดูจังหวะของซามูไร กลับมาแล้วตีได้นะครับโอ้ ดูจังหวะนี้โอ้ จังหวะของซามูไรแก่นนรสิงห์มวยไทย ทีมงานนี่อู้ฝาหอมนี่สั่งเดินเลยไอ้นอนว่าไงรีรอไม่ได้แล้วหมัดพระเจ้าหมัดเพียงควายมีไหม ต้องอาศัยหมัดแล้วนะครับจังหวะสุดท้ายนี้ โอ้สิงห์มวยไทยนี่สั่งบุกแต่จังหวะนี้มีปาฏิหาริย์หรือไม่แต่จังหวะของท่ากาบินน้อยโอ้ย จังหวะแค่นั้นนะครับนี่ก็จะบอกว่าการรื้อเวทีไปนานนะครับเอา คู่นี้น่าจะมีภาคสองนะครับภาคเดียวไม่พอ ร้องขอกันได้เลยเอา ได้ดีกันคนละอย่างเอา ในเมื่อเวลาก็ยังคงมีโอกาสก็ต้องมี สู้ต่อไป ทั้งสองคนท่ากระบินน้อยวางวืด ซามูไรว่าไง ผ่อนออกมานะครับทีมงานนี่สั่งเดินเลยนะครับป๋าหอมว่าไงหมดยกสุดท้าย
โอ้ย
ปรบมือครับท่านผู้ชมสุดยอดนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของการแข่งขันเราเห็นเยาวชนของเราเราเห็นนะครับฝากด้วยนะครับ
ลมความตั้งใจสุดยอด
เป็นซามูไรแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน